หลายคนอาจจะคุ้นภาพของนาขั้นบันไดที่ป่าปงเปียงในวันที่แสงแดดส่องจนทั้งทุ่งนากลายเป็นสีทองใช่ไหมครับ แต่ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเห็นอีกมุมหนึ่งของที่นี่ มุมที่ไม่ได้มีแดดอุ่นๆ ไม่ได้มีท้องฟ้าสีสดใส มีเพียงหมอกบางๆ ที่ลอยคลอไปทั่วทุ่งนา กับเสียงฝนที่ตกกระทบใบข้าวเป็นจังหวะเบาๆ ราวกับดนตรีธรรมชาติที่เล่นอยู่ข้างๆเรา ทุ่งนาขั้นบันไดที่เขียวชอุ่ม ชุ่มไปด้วยน้ำฝน มองแล้วทั้งสดชื่น ทั้งอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ตอนนี้5 โมงเย็นละนั่นแหละตั้งแต่3 โมงประมาณ3 โมง 10 3 โมง 20อ่ะมันยังไม่หยุดตกเลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะก็แต่ได้นั่งดูฝนแต่ว่ามันก็เย็นๆสบายดีนะ เดี๋ยวเราก็คงกินข้าวเย็นเลยนะแล้วก็คืนนี้ก็เข้านอนก็ไม่มีไฟก็คงนอนเร็วแหละ แทนที่ฝนจะทำให้เราได้รู้สึกผิดหวัง กลับทำให้ป่าปงเปียงดูมีเสน่ห์มากขึ้น เพราะทุกอย่างมันดูสงบอ่อนโยน และโรแมนติกกว่าที่คิดไว้ และไม่ใช่แค่ป่าปงเปียงนะครับทริปนี้เรายังพาทุกคนไปรู้จักกับอีก2น้ำตกที่ทั้งสวยและยิ่งใหญ่ของดอยอินทนนท์ อย่าเรียกว่าน้ำตกให้เรียกว่าฝน ถ้าพร้อมแล้วเก็บกระเป๋าแล้วไปเที่ยวกันครับ กับทริป 2 วัน 1 คืนที่ป่าปงเปียง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแป๊ปเดียวเดี๋ยวมานะครับทริปนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวป่าปงเปียงนะใช้เวลาที่นี่2 วัน 1 คืนนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาที่น้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับมันเป็นน้ำตกที่อยู่ก่อนเข้าหมู่บ้านป่าปงเปียงนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้คือน้ำตก ห้วยทรายเหลือง เหรอไม่ใช่แล้ว อุ้ยโห แล้วมันฟุ้งเหมือนเดิมเลย <laughs> เป็นน้ำตกที่ไหลมาจากผานะครับ หน้าผาสูงโอ้ยเป็นน้ำตกลับหลังดอยอินทนนท์เนาะก็เป็นน้ำตกที่อยู่ก่อนทางเข้าป่าปงเปียง แต่คือด้านหน้าคือน้ำตกสูงมากนะ เราเป็นไกด์นำทางได้ไหมเข้าไปข้างในกันดีกว่า เรากลับมาเอา GoPro นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้คือน้ำฟุ้งมากเดี๋ยว DJI พัง มันโดนน้ำไม่ได้นะเพราะตัวนั้นเราใช้เป็น Osmo Pocket 3 นะครับแต่ว่าคือน้ำตกคือแบบยิ่งใหญ่มากช่วงนี้คือถ้ามาน้ำตกที่นี่ใช่ป่ะโหน้ำตกคือแบบช่ำๆเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน สำหรับน้ำตกนี้ก็เดินง่ายๆนะครับใกล้ๆสัก50 เมตรก็เดินถึงแต่น้ำตกก็ยิ่งใหญ่อยู่นะใครมาก็อย่าลืมแวะกันนะครับเพราะถึงน้ำตกนี้มันเดินง่ายเกินนะ <laughs> ตอนแรกเราคิดว่าแบบน้ำตกเล็กๆอะไรเงี้ย ไม่จ้ะจะมาเป็นน้ำตกเหมือนกันไม่ได้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันดีกว่าครับ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงป่าปงเปียงแล้วนะครับก็คือคืนนี้เรานอนที่บ้านพักชิปุนะครับมาพร้อมฝนนี้แล้วแต่ว่าบรรยากาศดีอยู่นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูที่พักเรา ด้านหลังเราเป็นที่เราจะนอนคืนนี้นะฮะก็จะมีที่นอนนะครับมีมุ้งให้ไม่แน่ใจว่าต้องใช้ไหมส่วนตรงนี้ก็เขาบอกว่าเป็นที่นอนสำหรับถ้ามันหนาวอ่ะสามารถเอาอันนี้ไปปูนอนเพิ่มได้นะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับมีอ่างล้างจานด้วยตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ทำธุระแล้วก็อาบน้ำอันนี้คือวิวด้านหน้า มีน้องคนหนึ่งนั่งอยู่ก็จะเห็นเป็นวิวนาขั้นบันไดซึ่งแถวเนี้ยมันก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆๆๆเต็มไปหมดเลย ทุกคนตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยฝนตกแบบตกอะตกแบบเหมือนไม่เคยตกมาก่อนอะ ตกอะไรขนาดนี้ดูดิ ฟ้าขาวเลยจะถ่ายรูปจะแบบทำอะไรอะก็น่าจะไม่ได้เลยแต่ก็ดีนะมันเป็นบรรยากาศแบบเย็นๆสบายๆอากาศแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบ ความฝนตกอะเนาะมันก็จะแบบสดชื่นมองไปก็เห็นแบบทุ่งหญ้าเขียวๆทุ่งนาเขียวๆทุ่งหญ้าอะไรล่ะทุ่งนาเขียวๆ อ๋อทุกคนเราลืมเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยที่พักอ่ะใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับโดยส่วนใหญ่อ่ะถ้าจะมาก็ชาร์จอะไรมาให้แบบเรียบร้อยก่อนอ่ะถ้าไม่อย่างนั้นก็คือ ที่นี่จะชาร์จแบตไม่ได้เขาไม่มีปลั๊กอะไรเลยนะครับแล้วเวลานี้ก็นั่งรอฝนตกกันเหงาๆสองคนแต่ยาย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้วสองคนไม่รู้จะทำอะไรก็เลย <laughs> นั่งดูฝน <laughs> ฝนตกไม่เลิกเลยตั้งแต่เรามาถึงนี้ประมาณ3 โมงใช่ปะ เอาของเข้ามาเก็บ
ใช่ เก็บไม่ได้ไม่ถึง10 นาทีเลย
ยังไม่ถึง10 นาทีเลยตอนนี้5 โมงเย็นละนั่นแหละตั้งแต่3 โมงประมาณ3:10 3:20อะตอนนี้5 โมงเย็นแล้วอะมันยังไม่หยุดตกเลย ทำอะไรไม่ได้เลยอะก็แต่ได้นั่งดูฝนแต่ว่ามันก็เย็นๆสบายดีนะ เดี๋ยวเราก็คงกินข้าวเย็นเลยนะแล้วก็คืนนี้ก็เข้านอนก็ไม่มีไฟก็คงนอนเร็วแหละ แต่เช้าก็มาลุ้นอีกทีนะครับว่าจะมีแสงอาทิตย์ให้เราไหม ถ้าไม่มีก็คือ
ห้ามตัดเลยนะ
ที่นี่ก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนแบบไม่ได้มีอะไร ถ้าถามว่าถ้าคนมา feel แบบพักผ่อนมาเอาบรรยากาศอะไรเงี้ยหนีความวุ่นวายจากในเมืองในกรุงเทพในอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาสัมผัสแบบบรรยากาศธรรมชาติจริงๆแท้ๆจริงๆที่นี่ดีเลยนะ อาหารเย็นเรามาแล้วทุกคน อันนี้มีเป็นอะไรบ้างเนี่ย ผัดถั่วหมูสับ นี่น่าจะเป็นหมูยอทอดนะครับ แกงจืดเต้าหู้หมูสับ แล้วก็เป็นไข่เจียวตามหลักสูตรของโฮมสเตย์นะครับ นี่น่าจะเป็นน้ำพริกปลากระป๋องเหรอ
ปลากระป๋องปะ
เออ
บอกว่าปลากระป๋อง
น้ำพริกปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ก็ล่าสุดฝนก็ยังไม่หยุดตกนะฮะ เราก็ต้องกินข้าวตอนนี้แล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เข้ามุ้งนอนแล้ว เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ต้องกางมุงป่ะวะ
ไม่รู้เดี๋ยวดูด่วน ถ้าฝุ่นยุงเยอะก็ต้องกาง ข้าวนี่มาจากท้องนา
ทำไมในเมื่อมันเหมือนเดิม
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โหยตั้งแต่มายังไม่ได้กินไข่เจียวเลยนะ ไข่เจียวน้ำมันงา อ๋อน้ำพริกปลากระป๋องจริงๆด้วยอะทำไมเธอถึงรู้ว่าเป็นน้ำพริกปลากระป๋องอะ
ดูไง จริงแต่ดูแล้วเห็นอะ
อืมใช่อืม เผ็ดอยู่นะ แซ่บแซ่บผัดถั่วหมูสับ หมอกขาวโพลนเลยข้างหลัง แต่คืนนี้ก็คงไม่มีอะไรอ่ะ ก็คงนั่งเล่นข้างหน้าหน้าบ้านนะ นั่งไปเรื่อย
จนกว่าจะง่วง
ๆแต่กับข้าวก็ให้เยอะอยู่นะ เอาจริงสองคนให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะนะ คนละ700 ล้านบาท เริ่มเพี้ยนแล้วไง เพราะว่า มานั่งเล่นๆ ไม่รู้จะทำอะไร คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นมากเลยทุกคน มีล่าสุดหมอกมาอีกแล้ว มันไม่ บันทึกหน้าเราอะ Morning ตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้โชคดีหน่อยฝนไม่ตกนะฮะแต่ว่าก็คือหมอกฟุ้งๆเลย ได้บรรยากาศธรรมชาติมาก เช้านี้เขาก็เอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วนะครับ เป็นข้าวต้มหมู แล้วก็มีไข่ต้มให้2ฟอง แล้วก็ชุดชากาแฟนะครับ เมื่อคืนคือฝนตกทั้งคืน ทั้งคืนที่แบบว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งยังได้ยินเสียงฝนอยู่เลยอะแล้วแบบ หมอกก็มาเยอะมากเลยตอนกลางคืน มาตั้งแต่กลางคืนเลยนะ
น้าออกมาดูอ่ะ
เห็นตั้งแต่อยู่ข้างใน ที่นี่มันสวยนะ ด้วยความมันเป็นนาขั้นบันไดอ่ะ มันก็สวยในแบบฉบับของเขาอ่ะ แล้วก็มีที่พักเยอะเลยตอนนี้ ที่พักที่เป็นแบบทำทรงแบบเถียงนา แต่ว่าสามารถพักอาศัยได้แต่ที่นี่จะใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไฟก็จะติดอัตโนมัติทั้งคืนครับ เมื่อคืนมันติดจนเที่ยงคืน หมอกมาเยอะจริงเลยทุกคนดูดิ <laughs> แต่เวลาฝนตกอ่ะ มันก็จะมีหมอกเยอะอย่างเงี้ยแหละ หมอกมันก็จะฟุ้งๆ ทำอะไรยกหม้อมาเลย ไม่เห็น น้องเขายกหม้อมาแล้วครับ อ่ะมันเป็นไข่ต้มเลยนี่
ต้มเหรอ
ใช่ไหม ไข่ต้มเนี่ย แข็งโป๊กเลย ด้วยความที่แบบถ้ามันมีหมอกอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆ มันก็จะชื้นมากๆเลยนะ เปิดประตูไว้ไอ้น้ำเข้าไปยันในมุ้ง เราก็กำลังจะออกจาก ห้องพักแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนเป็นผู้ประสบภัยอยู่เหมือนกันนะ หมอกยังขาวอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ 10 โมงแล้วนะ เราจะลองขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ของดอยอินทนนท์ว่าสามารถไปเดินตรงอ่างกาได้ไหม แต่ถ้าเดินไม่ได้ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะยังไงต่อ เพราะว่าเราจ่ายค่าเข้ามาแล้วนะ เราก็ไม่อยากเข้าออกเสียค่าเข้าอุทยานมาแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนนะ จุดสูงสุดแดนสยามไปกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกวชิรธารนะครับพอดีเมื่อกี้เราจะขึ้นไปตรงอ่างกานะแล้วฝนนะมันตกตลอดทางเลยเราก็เลยไม่ได้ขึ้นนะครับบวกกับการว่ามันจะต้องจ่ายค่าเข้าอุทยานใหม่ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปเราก็เลยลงมาแวะที่น้ำตกวชิรธารแทนนะครับเราเห็นตั้งแต่ลานจอดรถเนี่ยก็คือน้ำตกมันฟุ้งมากเลยใช่ปะเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอา GoPro ไปซึ่งเราไม่รู้ว่าเสียงที่เราพูดระหว่างไอ้นั่นน่ะมันจะดีไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็น GoPro เดินขึ้นไปแทนนะครับเพราะว่ามันไม่ไหวอะ <laughs> ดูทรงแล้วไม่ไหวไปฮะทุกคนเราพร้อมแล้วอันนี้ เราใส่เสื้อมันเป็นเสื้อกันละอองน้ำนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจะกันแบบละอองได้ไหมเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า อย่าเรียกว่าน้ำตกให้เรียกว่าฝน นั่นแหละฮะท่านผู้ชมอย่างที่เราถ่ายให้ทุกคนดูว่าถ้ามาหน้าฝนนะจะประมาณนี้นะมันไม่ใช่เรียกน้ำตกนะครับมันเรียกพายุ เหมือนพายุโหมกันนำแต่ว่ามันสดชื่นมากเลยนะแบบ อารมณ์เหมือนคนเล่นน้ำฝนนะมันสนุกนะเราไปยืนหมุนอยู่ตั้งนานแต่ว่าก็นั่นแหละถ้าใครมาดอยอินทนนท์ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับเตรียมชุดกันฝนเตรียมอะไรมาให้เรียบร้อยขนาดเราใช้เป็นเสื้อกันละอองน้ำนะมันก็กันละอองน้ำได้แหละแต่เมื่อกี้มันพายุไงไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่า ไปทุกคน แวะไปกินข้าวกันดีกว่า Kitchen Boom Boom แวะมากินข้าวนะครับต้องออกมาจากดอยอินทนนท์ละเมื่อกี้จะสั่งหมูกรอบช้ำใจมากเขาบอกหมูกรอบหมดช็อกเลยทริปนี้น่าจะเป็นทริปที่สั้นๆนะไม่ได้มีอะไรมากก็เหมือนแบบเรามาพักผ่อนที่ดอยอินทนนท์นะไปเที่ยวป่าปงเปียงอยากได้ feel แบบที่พักนาขั้นบันไดก็ที่นี่ก็แบบให้ธรรมชาติแบบจุกๆเลย สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้มานอนแบบ feel กลางธรรมชาติ
เออน้องตีมันคือแม่เต้เด้อ มันมาหูเรื่องอย่างเต้ละ
<laughs> ก็ถ้าแบบว่าใครที่ชอบแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยที่นี่ดอยอินทนนท์ก็คือแบบดีๆจุกๆเลยแต่ว่าก็ถ้ามาหน้าฝนแบบเราก็อาจจะเจอฝนตกอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนะแล้วเมื่อคืนเนี้ยถ้าพูดตามจริงมันไม่มีอะไรทำ ลุงมันหลับตั้งแต่2 ทุ่ม จะนอนเล่นโทรศัพท์เหรอก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะเล่นไปก็เดี๋ยวแบตหมดเพราะมันไม่มีที่ชาร์จแบตเลยก็ถ้าใครมาก็เตรียมตัวเตรียม power bank อะไรเงี้ยมานี่อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเราโอ้โหเขาให้โคตรเยอะเลยอะยังไม่รู้เลยว่ากี่บาท <laughs> มาดอยอินทนนท์อ่ะแบบวางแผนมาน้ำตกได้เลยนะ โอ้โหน้ำตกเยอะมากถ้า จะขึ้นไปตรง เส้นเดินป่าตรงอ่างกาไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าเผื่อไปเจอฝนตก แล้ว เรากินก่อนคลิปนี้เราก็พาทุกคนมาประมาณนี้แล้วกันในครั้งหน้าจะพาไปไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้เราไปแล้วฮะบ๊ายบาย